สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ Hroyrang Studio ดราม่าที่จะพูดถึงกันวันนี้คือค่าแรงขั้นต่ำ ทำนายจ้างช้ำจริงหรือ ผมลุงศักดิ์รายงานตัว ผมฮอยรายงานตัวครับ ดราม่านี้เริ่มจากใน TikTok แล้วก็ Twitter ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆแต่ประเด็นมันน่าสนใจตรงค่าแรงขั้นต่ำนี่แหละ เรื่องราวก็คือช่อง Bearhug ยูทูบเบอร์ที่หันมาทำธุรกิจของกินและประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม รีวิวอาหารไปไปมามาเกิดพูดถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำจนถึงสาเหตุที่ทำไมร้านถึงไม่สามารถจ่ายเงินเดือนลูกน้องเป็นจำนวนมากๆได้ ถ้ามีเงินก็โอเคเท่าไหร่ก็ได้ แต่ดูเหมือนแนวคิดแบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่พอใจของชาวเน็ตนครสักเท่าไหร่ ก็เลยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งใน TikTok และใน Twitter เอาลองมาเรียบเรียงดูว่าคุณกานต์คุณซานพูดอะไรกันในคลิปนี้ทำไมหลายคนถึงไม่ถูกใจในสิ่งที่เขาพูด และความจริงในหลักการทางเศรษฐศาสตร์จะเป็นยังไง ประมาณวันที่สิบมีนานี่แหละใน TikTok ทางช่อง Bearhug ได้โพสต์คลิปพาดหัวคลิปว่าทำไมประเทศไทยได้เงินเดือนน้อยพี่ซานพี่กานต์จะเล่าให้ฟัง เนื้อเรื่องมีอยู่ว่าทั้งสองคนนั่งกินหมูย่างเกาหลีที่มีสาขาในประเทศไทย เริ่มปูพรมว่าพนักงานสาขาไทยของร้านเนี่ยน่ารักมากบริการเป็นที่หนึ่งแต่ทำไมค่าแรงคนไทยถึงน้อยจังอุ้ยคุณซาตอบว่าเป็นไปตามอัตราค่าแรงขั้นต่ำของประเทศไทยถ้าลองจ่ายพนักงานเงินเดือน สามหมื่น ห้าหมื่น รับรองว่าเจ๊งเอ๊ะแล้วทำยังไงถึงจะจ่ายเงินเดือนพนักงานหน้าร้านได้ สามหมื่น สมมติว่าเราขายกาแฟแก้วละสามร้อยถึงสี่ร้อยขายได้วัน หนึ่งพัน แก้วก็สามารถจ่ายพนักงานได้ สามหมื่น สี่หมื่น ก็ต้องดูว่าค่าแรงในตลาดมันเท่าไหร่คุณกานต์เสริมว่าถ้าเงินเดือนพนักงานสูงขึ้นค่า จี ดี พี ของประเทศก็ต้องสูงด้วยประเทศไทยสามารถขายชานมไข่มุกได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่มีคนกินแล้วไม่รู้คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่แต่มันใกล้เลือกตั้งแล้วนอกจากดูว่าเป็นคนดีแล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศหรือเปล่าจะมาแบบขึ้นค่าแรงอย่างเดียวแต่ไม่มีความสามารถหารายได้เข้าประเทศอย่างนี้ก็ไม่ไหว สุดท้ายถ้าขึ้นค่าแรงคนซวยคือผู้ประกอบการผู้ประกอบการแก้ได้สองทางคือปลดพนักงานออกแล้วก็ขึ้นราคาสินค้าพอรัฐบาลปรับขึ้นค่าแรงได้เงินเดือนสูงขึ้นสินค้าก็ราคาสูงขึ้นตามไปด้วยมันก็กลับมาอยู่ที่เดิมสุดท้ายถ้าสิ่งที่ทำไม่ครบวงจรปัญหาก็ตามมาอยู่จุดเดิมที่เล่ามานี่เป็นเนื้อหาในคลิปที่อยู่ใน TikTok คนที่เห็นด้วยก็บอกว่าที่คุณซานพูดอ่ะ มันถูกต้องแล้วขึ้นค่าแรงของก็แพงกลับมาอยู่ที่จุดเดิมบางคนก็บอกว่าข้าวของก็ราคาแพงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะแต่ค่าแรงมันไม่ได้ขึ้นนี่ทำไมมันเป็นได้อ่ะแสดงว่าของที่แพงขึ้นมันไม่เกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำอย่างเดียวนะโว้ยเห็นเขาว่านะลุงคุณซานขายชานมแก้วละแปดสิบอะแล้วกลัวค่าแรงขั้นต่ำมันจะขึ้นไปได้ยังไง เรื่องกลัวการขึ้นค่าแรงทาง Bearhug เขาก็ได้ออกมาอธิบายในคอมเมนต์นะว่าทางเรามีปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและปรับปรุงสวัสดิการพนักงานอยู่ตลอดเวลา ที่พิมพ์มามีหลักฐานกันหรือเปล่าแล้วก็มีพูดถึงเรื่องตอนใกล้เลือกตั้งด้วยเขาก็ดูเหมือนว่าไปแซะใครหรือเปล่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยอดสงสัยไม่ได้นั่นไงชาวเน็ตเขาสงสัยเฮ้ยไปดิสเครดิตพรรคไหนเขาหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะมีพรรคหนึ่งชูนโยบายค่าแรงขั้นต่ำออกมาหกร้อยชัดเจน อันแน่อันแน่ซานพูดออกมาแบบนี้แสดงว่าไม่ชอบพรรคไหนอยู่หรือเปล่าก็เลยมีคนแซะว่าช่วงเขามีกระแสทางการเมืองยูทูบเบอร์หลายคนก็ออกมาเคลื่อนไหวนะแต่ Bearhug เนี่ยนิ่งเงียบสนิท ไม่รู้นกหวีดติดคอหรือเปล่า Bearhug ก็อ้างออกมาว่าคลิปนี้ทำก่อนที่เขาจะมีนโยบายออกมามันก็พิสูจน์อะไรไม่ได้นะนอกจากคำพูดของ Bearhug ตอนอยู่ใน TikTok มันก็เล็กๆน้อยๆแต่พอออกไปอยู่ใน Twitter นี่กระหึ่มกระหึ่มเลยเขามีวิธีสังเกตนะถ้ายอด quote ใน Twitter มันเยอะเนี่ยมันมีอยู่สองมุมถ้าไม่น่ารักก็อิบอายแน่นอนคลิปนี้อยู่ในทวิตมีทั้งการตอบคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ quote ทวิต ไปพิมพ์แคปชั่นเองเลยหลายคนคิดว่าคุณกานต์คุณซานพูดเนี่ยเป็นแนวคิดของนายทุน เท่ากับมีมุมมองมุมเดียว ประมาณนั้นแถมต่อไปอีกคุณมากินหมูย่างอย่างเพลินเพลินแรงงานในบริษัทคุณทำงานให้คุณงกงกคุณคิดถึงหัวอกเขาบ้างไหมคุณบอกการขึ้นค่าแรงคนซวยคือผู้ประกอบการอ้าวแล้วคุณไม่คิดบ้างเหรอตอนเนี้ยคนซวยคือแรงงานใช่ไหมอยากจะให้ไปศึกษาการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแบบที่ทำให้ผู้ประกอบการไม่เดือดร้อนมันมีวิธีการนะแล้วค่อยมาพูดเรื่องนี้ ตอนที่คุณยิ่งลักษณ์ขึ้นค่าแรงเป็นสามร้อยบาท ก็มีการเดือดร้อนนิดๆหน่อยๆแต่ก็ปรับตัวกันได้ไม่ใช่เหรอ จริงอยู่การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอาจทำให้บางกิจการอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะปรับตัวไม่ทัน แต่ค่าแรงที่เหมาะสมกับค่าครองชีพมันก็สมควรเป็นตามนั้นมิใช่หรือ ถ้าพูดถึง จี ดี พี เนี่ยของประเทศไทยนี้สูงนะอยู่อันดับต้นๆเลยสูงกว่าบางประเทศที่ค่าครองชีพเขาสูงแต่ค่าแรงเขาก็สูงกว่าประเทศไทยด้วยเออมันสับสนไหมเล่าดังนั้นที่ยกตัวอย่าง จี ดี พี มาเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบแล้วปัญหาของประเทศนี้ มันอยู่ที่ระบบบริหารทำให้นายทุนเข้าใจว่าการขึ้นค่าแรงเป็นภาระ เป็นธรรมดาคนที่ลงทุนก็จะหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองมากที่สุดก็เลยคิดว่าการจ่ายค่าแรงในเรทต่ำก็จะทำให้กำไรมากขึ้น แต่ถ้าคิดบริหารให้เกิดสมดุลมันก็มีวิธีการต้นทุนที่แพงขึ้นมันไม่ใช่แค่ค่าแรงอย่างเดียวมันอยู่ที่ค่าขนส่งวัตถุดิบฤดูกาลต่างๆมีปัจจัยต่างๆอีกมากมาย รวมถึงค่าน้ำมันเชื้อเพลิงค่าไฟ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้หัวใจหลักอยู่ที่รัฐบาล ส่วนเรื่องที่คุณซานพูดถึงนโยบายค่าแรงขั้นต่ำ หลายพรรคเขาก็มีวิธีการแก้ไขปัญหานี้นำเสนอมาด้วยนะ มันไม่มีพรรคไหนหรอกโง่ออกมาบอกค่าแรงขั้นต่ำสูงๆแล้วไม่มีเหตุผลอธิบายให้กับประชาชนน่ะ มีคนไปขุดโปสเตอร์กันรับสมัครงานของ Bearhouse ร้านชานมไข่มุกของคุณกานต์กับคุณซานมา ระบุว่าได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ทำงานหกวัน แค่โปสเตอร์ก็เถียงกันได้ บางคนบอกโอ้ยกดขี่ บางคนบอกเฮ้ยเขาไม่ได้ระบุวุฒิการศึกษา แล้วแต่ใจบันดาลเลยแบบนี้เงินเดือนหมื่นสี่มันต่ำ เงินเดือนหมื่นสี่มันสูงนะ ไม่มีวุฒิการศึกษาก็ได้สูงขนาดนี้เลย รู้ไปถึงขั้นรู้ว่ามีสวัสดิการมีโอทีตอบแทนเจ้าของกิจการได้อีกต่างหากนะ เอฟ ซี เนี่ย ไอคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกไปดูกำไรของบริษัทก่อน มึงเป็นลูกจ้างมึงจะไปดูกำไรเขาทำไม เชื่อได้ไหม ที่คุณซานบอกขายชานมไข่มุกได้สามร้อย หนึ่งพันแก้ว แล้วจะขึ้นเงินเดือนให้ลูกน้องห้าหมื่นถ้ามันได้กูก็ให้ไว้ ถ้าคนมองอคติก็บอกว่าได้กำไรเยอะแค่ไหนก็จ่ายแรงงานน้อยอยู่ดี คนจะเชื่อมันก็เชื่อ คนไม่เชื่อทำยังไงมันก็ไม่เชื่อวะ เอ้าตอนนี้มาพูดถึงเรื่องหลักการทางเศรษฐศาสตร์กันเลยดีกว่า ข้อแรกคือสิ่งที่คุณกานต์คุณซานพูดกันในคลิปนั่นน่ะ มันถูกต้องไหม คำตอบก็คือถูกต้องนั่นแหละ เพียงแต่มันเป็นมุมมอง ของนายจ้างแค่อย่างเดียว คิดว่าแรงงานคือต้นทุน จริงหรือเปล่าที่ประเทศไทยเติบโตเพราะการกดขี่แรงงานเป็นหลัก ตามหลักการค่าแรงต้องขึ้นตามค่าเงินเฟ้อและค่าครองชีพถึงจะสมเหตุสมผล ตัวอย่างเช่นเงินเฟ้อขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ค่าแรงก็ต้องขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเงินเฟ้อขึ้นแต่ค่าแรงไม่ขึ้นแสดงว่าส่วนต่างนี้อยู่ในกระเป๋าของนายทุน จริงเหรอลุง รัฐบาลมองตามเจตนาของปัญหา เงินเดือนไม่เพิ่มมันก็คือปัญหาของแรงงาน ไม่ใช่ปัญหาของนายทุน เพราะฉะนั้นโจทย์มันอยู่ที่รัฐบาลต้องหารายได้เข้าประเทศ ซึ่งคุณกานต์คุณซานก็พูดถูกตรงจุดนี้ ถ้าดูตาม จี ดี พี ที่คุณกานต์คุณซานว่าประเทศไทยก็มีรายได้เข้าประเทศเยอะ แต่ประชากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ จี ดี พี นั้นมันมี แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าประเทศไทยมีรายได้สูง แต่พอเทียบกับประชากรแล้วมันเหลือจี๊ดเดียว ดังนั้นการหารายได้เข้าประเทศมันอยู่ที่นโยบายของรัฐบาล เพื่อเพิ่ม จี ดี พี ต่อหัวประชากรอย่างมีนัยยะที่เหมาะสม แต่ก็นั่นอะไรนะ ประชากรยากจนก็เป็นปัญหาของประชากรไม่ใช่ปัญหาของรัฐบาลปัญหาของรัฐบาลก็คือจะอยู่ในอำนาจต่อไปยาวๆยังไงเท่านั้นแหละ ปัจจัยเหล่านี้ทางการเกษตรเราก็มี แรงงานเราก็มีแต่ขาดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีกิจกรรมอะไรก็เป็นแบบไฟไหม้ฟางปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บเลิกไปนี่แหละรัฐบาลไทย แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้เราจะเลือกพรรคไหนดีล่ะ แรงงานหกร้อยบัตรสวัสดิการเจ็ดร้อยเกทับเป็น หนึ่งพัน หรือพรรคที่มีนโยบายกระจายอำนาจที่ชัดเจนส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือค่าแรงขึ้นของขึ้นราคาไหมมันก็ขึ้นนั่นแหละแต่การขึ้นราคาของนายทุนน่ะ มันก็เป็นการฉวยโอกาสไปในตัวเหมือนกับโอ้ยกูขึ้นเผื่อไว้เลยค่าแรงขึ้นเฉลี่ยแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กูขึ้นแม่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่ากว่าจะขอการขึ้นราคาได้มันยากคราวนี้จังหวะดีขอได้ขอเผื่อไว้เลยดังนั้นการขึ้นค่าแรงรัฐบาลต้องมีนโยบายที่ชัดเจนโดยเฉพาะนโยบาย ช่วยเหลืออบอุ้ม เอส เอ็ม อี ส่วนเจ้าสัวน่ะไม่ต้องห่วงหรอกเขาเอาตัวรอดได้ แต่ก็นะรัฐบาลแม่งห่วงเจ้าสัวก่อนเพราะนั่งกินข้าวกันทุกวัน ซึ่งบางคนคิดว่าถ้า เอส เอ็ม อี ตายเจ้าสัวก็จะมาผูกขาดการตลาดอันนั้นไม่จริงหรอกเพราะว่าการผูกขาดมันมีตั้งแต่นโยบายรัฐบาลเป็นหลักอยู่แล้วมาถึงโจทย์สำคัญค่าแรงไม่ขึ้นแต่ทำไมราคาสินค้าขึ้นเอาขึ้นเอาแสดงว่าค่าแรงไม่ใช่ปัจจัยหลักทำให้สินค้าขึ้นราคาสิที่อ้างกันอ่ะ ก็คือค่าขนส่งค่าวัตถุดิบ ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันโอย ดังนั้นสรุปเลยการขึ้นค่าแรงไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจล่มสลายไม่ใช่ทำให้บริษัทเจ๊ง แต่ถ้าสร้างความสมดุลให้ดีการขึ้นค่าแรงก็คือการเพิ่มมูลค่าของบริษัทเสียด้วยซ้ำมาถึงตรงนี้ทุกคนคงพอเข้าใจเรื่องระบบเศรษฐศาสตร์กับค่าแรงและการขึ้นราคาสินค้าได้พอสมควรนะครับส่วนคุณกานต์คุณซานก็ออกมาอธิบายว่าที่พูดไปไม่ได้มองแบบนายทุนอย่างเดียวแต่ต้องการสื่อสารว่าการขึ้นค่าแรงควรขึ้นแบบครบวงจรประเทศจะได้ไม่เสียหายซึ่งพวกเราทั้งสองคนเห็นด้วยกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเราทั้งคู่จ่ายเงินเดือนพนักงานสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำมานานมากแล้ว เพราะเข้าใจว่ามันไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตของคนงานคลิปที่อัดอัดเมื่อสองเดือนที่แล้ว พรรคการเมืองต่างๆยังไม่ได้ประกาศนโยบายจริงหรือเราเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากสนับสนุนคนรุ่นใหม่ๆเหมือนกันนะ เจตนาในคลิปอยากให้คนเลือกตั้งโดยดูกลยุทธ์ของพรรคการเมือง ไม่อยากให้ทุกคนหลงกลไปกับนโยบายประชานิยมสุดท้ายทุกอย่างก็จะมาตกอยู่ที่ประชาชนต้องขอโทษด้วยนะที่พูดไม่ละเอียด ทำให้หลายคนเข้าใจผิดไม่ได้มีเจตนากดขี่ค่าแรงพนักงานความผิดของเราคือทำสื่อมาหลายปีแต่ไปเน้นแค่สองวิสุดท้าย เลยถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดี เราอยากให้ประเทศดีขึ้นอยากให้คนไทยลืมตาอ้าปากได้ เรื่องความผิดพลาดทางการสื่อสารก็ต้องขอโทษด้วยนะ หลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นว่าที่เขาอธิบายมามันก็เข้าใจง่ายอยู่แล้วนะ แต่ก็นะ มันถือเป็นผลดีที่ว่ามีใครที่แสดงความคิดเห็นออกมาก็ ก็ควรมีคนเห็นต่างออกมาบ้างแบบนี้แหละ ประเทศมันจะได้เกิดการปรับปรุงทางแนวคิด แล้วก็พัฒนาวิธีคิดการแตก แขนงออกไปทำให้โจทย์มากขึ้นความคิดมากขึ้น ส่วนคลิปนี้ก็จบลงนะ ใครมีความคิดเห็นกับค่าแรงขั้นต่ำมันจะเป็นจริงได้กระทบกับค่าสินค้าหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมลุงศักดิ์ ผมหอยครับ ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Hroyrang Studio โอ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 